เหล่ด้วยมันทำหน้าเหล่อ่ะ
เฮ้ยขอ
ดูดิ
ขอขอนะ
อิงฟ้าทำหน้าเป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะทำหน้าเหล่อ่ะ ตบไหล่เพื่อนก่อนบอกขอ
ไป
ตบไหล่เพื่อนก่อนบอกขอเร็วขออิงฟ้าเร็ว บอกขอกินด้วย เร็ว เออขอกินด้วย
ไอ้อาร์ต อาร์ต แล้วจะเอาไงวันเนี้ย สู้เปล่า
อิงฟ้า
มอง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 
อิงฟ้า เออกินต่อเร็ว อย่าพึ่งถอย อย่าพึ่งถอย
ไป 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 ไป
พยักหน้าด้วย
ไป
ทำหน้านี่ทำหน้าแบบเหล่
น่ารักว่ะ
อ่ะเออ
เฮ้ยมาดิมานายมาหาเราก่อนดิ
เออ หนีทำไมอ่ะ
มาดิ เอายังไงอ่ะ
หนีเหรอ
ไป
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 ไปยัง ไปยังอิงฟ้าไป
ไป ไป
ไปเร็วไป
ไปเรียกอาร์ดิอาร์ต อาร์ต อาร์ต ไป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 เร็ว ไปไป ไปไป ลำระบำชาวเกาะ
เก่งจังเลย เก่งจังเล
ไป
ยเก่งเนอะเก่งตบมือเก่ง
เอ๊ะ
เก่ง เมายัง อ๋อเมาแล้วใช่ป่ะ
ได้ที่อะ
เออ
เออนั่งเถอะ
ชนแก้วอีกไหมอิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
มานี่มา อยู่ได้นะไม่ร้องให้อุ้มด้วย
ผมเมาผมเมา
เมา
เพื่อนแทนมาหาอิงฟ้าเมาเออ
นานๆได้เจอกันนะเรา ไป
มา มา
ไปต่อดีกว่าไปไปต่อไปต่อ
กินต่อเร็ว
ไปต่อไปต่อไป นายไม่ไหวแล้วอ่ะ ไหวปะเนี่ย ไม่ไหวใช่ไหม
เจ็บคอใช่ไหมเจ็บคอใช่ไหม
อืม
เจ็บคอแล้ว
ให้น้ำก็ตายไหนอ่ะ พ่อไม่สนใจอย่างเงี้ยมันเลยร้องอ่ะ
โอ้ยดู
โอ้โห
กินเสร็จหันมาขู่
จะโหดไปไหนเนี่ย
อิงฟ้าไปไหน ไปไหน
แอปเปิลหมดแล้วนะแอปเปิลไม่สองขวดใช่ปะ
ไปไหนเออแอปเปิลสองคนนอกนั้นธรรมดาไปไหน
น่ามันค่อยกินแบล็คใหม่
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
อยู่ทางนี้ไอ้แทงอยู่ทางนี้
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อย่าเล่นตลกอยู่นี่ อยู่นี่
อยู่นี่
เมาแล้วเมาแล้ว
เอายกมาชนกันมา มาเชียส อิงฟ้า
ชนแก้วเลยอิงฟ้ามาชนแก้ว
อิงฟ้า อิงฟ้ามา
เขารู้ด้วยนะว่าชื่อ เขาอิง
Come back to me
เออ
ฟ้า
ชนแก้ว
เอ้ยอยู่นู้น นี่
ชนแก้วชนแก้ว
ถือ ถือ ถือสิ ไม่เอาอีกถือ
ไปอย่างเดียวเลย
ขู่จังเลยหลอกไปจะหมอเหรอเนี่ย อ้าวเชียส
เฮ้ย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 
ไม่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 ใช่อย่างนี้ให้ชนนี้
อย่าเดี๋ยวเอามือลง ทิ้งแก้วเลย
ลำระบำชาว
ไม่ลำแล้วเมา
มาอ๋อ เฮ้ยนายนักเลงเลยอะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เอาไม่เอาขาวมาแล้วอะ
เอาไหมเนี่ย ขอดีๆก่อนเร็ว เอาไหม เอาเปล่าอิงฟ้า เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ปีนแล้ว
เฮ้ย
ระวังนะจับไว้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหน้าทิ่ม
เรียกเพื่อนฟ้าเนี่ย คุยอะไร ยังหน้ายังหน้าเอาไหมเอาวะล่ะเก๋าเหรอ
ทำหน้า ทำหน้า
เฮ้ยอันธพาลเหรอเนี่ย
ลายเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เออ มาไล่ไล่ไล่ด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มาเอามาเอาเข้าเชือกดึงเชือกมา
เข้ามุมเข้ามุม เมาเข้ามุม
จะกลับ ก็มาดิ มาดิมามาดิ
อืม
เออมาดิ เออไม่ต้องขู่เราหรอกเรากลัวนายแล้ว ไหวป่ะเนี่ย ไหวป่ะ ไหวป่ะ
จ้องหน้าด้วยนะจ้องหน้าด้วยนะ